ยงค่ะ จะมาชงชาเม่ซายโกโก้นะคะ นี่ คือ ไม่ค่อยมีเวลากินข้าวเนาะก็ต้องชง เพราะว่าอิ่มท้องนะคะ คือเดี๋ยวจะชงเป็นเย็นก็จะใส่น้ำน้อยหน่อย นี่หนึ่งซองคือ 60 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ชงเป็นเย็นอร่อยมาก ที่บอกว่าทำไมต้องกินช่วงหิวข้าว เพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ครีมนะคะ มันก็จะอิ่มท้องแล้วก็นี่ เดี๋ยวดูวิธีเย็นนะคะ นี่ใส่น้ำแข็งลงไป น้ำตาลก็ไม่มี คอเลสเตอรอลก็ไม่มีนะคะ โกโก้ก็นำเข้าจากสเปนนะคะ นี่ค่ะ มาที่ station นี้กันต่อนะคะ สวยงามขนาดนี้นะคะ ก็ดื่มกันได้นะคะ แล้วก็มันเหมือนโกโก้ชงทั่ว ๆ ไปเลยนี่โหยฟินเวอร์อะกินให้หมดเลยดีกว่า อ่ะ สั่งซื้อกันได้ช่วงนี้โปรพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะคะชาเม่ซายโกโก้นะคะ อืม อืมอืม